อ่าโอเค Good morning student. Good morning, teacher. อ่าวันนี้เด็กๆกระตือรือร้นกันมากเลยนะคะอ่าเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันเออนักเรียนวันนี้นะคะครูเนี่ยจะมาสอนเกี่ยวกับจังหวัด Chanthaburi นะคะอ่ะ All about Chanthaburi ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัด Chanthaburi นะอ่ะนักเรียนอ่ารู้ไหมจังหวัดเราเนี่ยมีของดีมีความสำคัญยังไงบ้าง รู้ไหมอ่ะอ่ะมีอะไรบ้างที่เป็นของดีประจำจังหวัดเราคะ ผลไม้ อ่าผลไม้อะไรอีก อะไรอีกคะ เสื่อ โอ้พริกไทย อะไรอีกอ่าอัญมณี เสื่ออ่าเสื่อ ที่นักเรียนพูดมาเป็นของดีจังหวัด Chanthaburi ทั้งนั้นอ่ะแล้วสถานที่ท่องเที่ยวล่ะ น้ำตก น้ำตกมีมากมายเลย ใช่ไหมอ่า อะไรอีก
อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสิน
อ่า แล้วก็มีหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือที่เราเรียกกันพ่อตากนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะ ท่านได้กอบกู้เอกราช นี่นักเรียนลืมอะไรไปหรือเปล่า สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย ไม่ได้มีน้ำตกอย่างเดียวนะ มีอะไรด้วยที่เราชอบไป หาดทรายทราย ทะเล ทะเลนะคะ มีทะเลด้วยอ่ะแต่ที่นักเรียนตอบครูมาเนี่ย นักเรียนไม่ได้ speak English นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะสอนคำศัพท์นะคะ ง่ายๆ เป็นพื้นฐานนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เริ่มต้นจากคำศัพท์ก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวนักเรียนสะกดตัวอักษรนะคะ สะกดตัวอักษรก่อนนะคะอ่า Rabbit. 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 อ่า rabbit คือกระต่ายนะคะ กระต่าย อ่ะคำนี้ Moon. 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 Moon ก็คือพระจันทร์ดวงจันทร์นะคะคำนี้ C I T Y. City. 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 City แปลว่าเมืองนะคะ เมืองคำต่อไป ค่ะ
S E A
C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  แปลว่าทะเลนะคะ ทะเล คำต่อไป
P E P P E R
Pepper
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 พริกไทย
พริกไทยนะคะ นักเรียนเคยกินไหมพริกไทยอย่างนี้อ่าพริกไทยสดนะคะ อันนี้พริกไทย
P E A C E
Peace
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 Peace แปลว่าสงบ สันติสุขนะคะ
M A T
Mat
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 แปลว่าเสื่อนะคะ เสื่อ
G E M
Gem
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 Gem แปลว่าเพชรพลอยอัญมณีนะคะ
F R U I T
Fruit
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 Fruit แปลว่า
ผลไม้ W A T E R F A L L
Waterfall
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 คือ
น้ำตก
น้ำตกอ่าคำต่อไป
S Y M B O L
Symbol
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 Symbol แปลว่าสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์นะ
S L O G A N
Slogan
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 หมายถึงคำขวัญนะคะคำขวัญนะ และคำนี้คำสุดท้ายนะคะอ่า
N A T U R A L S U R R O U N D I N G S
National Surrounding.
Surrounding.
Natural surrounding.
Natural surrounding.
อ่าคำนี้แปลว่า ธรรมชาตินะคะอ่าธรรมชาตินะอ่ะตอนนี้เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วเดี๋ยวครูจะทวนนะ และนักเรียนออกเสียงพร้อมกันนะคะนะอ่ะ
Natural surrounding.
อ่ะ Again please อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Natural surrounding.
Very good เก่งมาก ยาวนิดนึงนะคะอ่ะคำนี้จำได้ไหมคะ
Slogan.
Again please.
Slogan. Symbol. Symbol.
Good job.
Waterfall. Waterfall. Fruits. Fruits.
Very good.
Gem. Gem. Math. Math. Peace. Peace. Pebble. Pebble. Sea. Sea. City. City. Moon. Moon.
อ่า the last one.
Rabbit. Rabbit.
Excellent เก่งมาก Clap your hand. Good job. เก่งมากเลยค่ะนักเรียน อันนี้คือคำศัพท์นะคะที่จะมีในหนังสือเรียนนะคะที่ครูนะคะเอ่อทำขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้นะอ่ะแต่ก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหาในหนังสือ นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำขวัญจังหวัด Chanthaburi มีอะไรบ้างพูดได้ไหมอ่าไหนลองพูดให้ครูฟังสิคะ
น้ำตกลือเลื่อง เมืองผลไม้ หิไพรพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสือจันทบูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติ กู้ชาติ ที่ Chanthaburi
Good job เก่งมากค่ะนักเรียนนะตอนนี้วันนี้เราจะมาเรียนคำขวัญพวกนี้นะคะที่นักเรียนพูดเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองดู นะคะ อันนี้นะคะเป็นหนังสือส่งเสริมการอ่านภาษาอังกฤษนะคะ เรื่อง All About Chanthaburi นะคะ ซึ่งนะครูสร้างขึ้นมาเนี่ยครูผลิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้นักเรียนเนี่ยนะอยากให้นักเรียนเนี่ยมีจิตสำนึกในการรักบ้านเกิดนะนักเรียนบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นคน Chanthaburi ตั้งแต่กำเนิดหรอก แต่เรามาอาศัยอยู่ที่นี่นะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยมีความภูมิใจในท้องถิ่นของเรานะคะว่าท้องถิ่นของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ มีของดีประจำจังหวัดนะคะ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะแล้วก็มีจิตสำนึกในการรักชาติ รักพระมหากษัตริย์ เทิดทูนศาสนานะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีพระมหากษัตริย์เนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่นะคะ อยู่ดีมีสุขอยู่อย่างสันติสุขจนทุกวันนี้นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยนักเรียนสามารถพกพาไปอ่านที่บ้านได้ ใช่ไหมอ่าไปอ่านที่บ้านได้ พักกลางวัน นักเรียนมายืมครูไปอ่านได้นะคะอ่ะเพราะในหนังสือเล่มนี้จะมีทั้งคำศัพท์ท้ายเล่ม มีเนื้อหาและมีแบบฝึกหัดท้ายเล่ม เมื่อเราอ่านแล้วเราลองทำแบบฝึกหัดดูว่าว่าสิ่งที่เราอ่านไปเนี่ยนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมนะ ซึ่งตรงไหนติดขัดสงสัยครูพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะ นักเรียนไปไปอ่านนะคะ สามารถเอากลับไปให้ผู้ปกครองใช่ไหมพี่น้องใช่ไหมคะ และในนี้ก็มีภาพประกอบอ่ะเรามาดูหน้าแรกกันเลย เดี๋ยวนักเรียนดูตามนะคะอ่ะหน้าแรกนะคะ นักเรียนดูนะ A rabbit on the moon is the symbol of Chanthaburi นะคะ ก็คือว่ากระต่ายบนดวงจันทร์เนี่ยคือสัญลักษณ์ของจังหวัดอ่าจังหวัด Chanthaburi นะคะนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของจังหวัดเราเนี่ยคือกระต่ายบนดวงจันทร์นะคะอ่าลองออกเสียงตามครูไหมนะอ่า A rabbit on the moon
A rabbit on the moon
is the symbol
is the symbol
of Chanthaburi
of Chanthaburi.
เยี่ยมมากนะคะ กดไลค์เลย กดไลค์นะอ่านักเรียนดูนะคะ ดูต่อนะ The moon mean peace and beauty. A rabbit on the moon is symbol of Chanthaburi อ่ะ ต่อไปนะคะ ออกเสียงตามครู repeat after me นะคะ The moon mean
The moon means
peace and beauty.
peace and beauty.
ดวงจันทร์เนี่ยนะคะคือสัญลักษณ์ของนะคะความสงบสุขสันติสุขและ ความสวยงามใช่ไหมอ่าเวลาเราเห็นดวงจันทร์เนี่ยเป็นไงสวยงามและดูเงียบใช่ไหมอ่าดูเงียบสงบนะคะอ่ะ A rabbit on the moon
A rabbit on the moon
is symbol of Chanthaburi
is symbol of Chanthaburi.
ดังนั้นกระต่ายบนดวงจันทร์เนี่ยก็คือสัญลักษณ์ของจังหวัด Chanthaburi นะคะอ่านักเรียนดู ต่อไปจะพูดถึงคำขวัญของจังหวัด Chanthaburi ที่เมื่อกี้นักเรียนพูดนะคะอ่านักเรียนดูนะ The Chanthaburi slogan is famous waterfall, Fruit City and the best pepper อ่านักเรียนดูนะคะอ่านักเรียนออกเสียงตามนะ The Chanthaburi slogan
The Chanthaburi slogan
is
is
famous waterfall,
famous waterfall,
Fruit City,
Fruit City,
and best and the best pepper.
And the best pepper.
The best คือดีที่สุดนะคะก็คือ Chanthaburi เนี่ยมีคำขวัญว่าน้ำตกลือเลื่องก็คือมีชื่อเสียงใช่ไหมคะเมืองผลไม้และพริกไทยพันธุ์ดีนะคะพริกไทย best the best เนี่ยก็คือดีที่สุดนะคะอ่าต่อไปนะคะ Chanthaburi is famous of gems จันทบูร match and natural surrounding อ่ะนักเรียนออกเสียงนะคะ Chanthaburi is famous for gem.
Chanthaburi is famous for gem.
จันทบูร match
Chanthaburi mats
and natural surroundings.
And natural surrounding.
อ่าจันทบูรณ์ก็คือ Chanthaburi เนี่ยมีอัญมณีที่มีชื่อเสียงใช่ไหมเพชรพลอยนะคะ จันทบูรณ์แมทก็คือเสื่อใช่ไหมเราจะเรียกว่าเสื่อจันทบูรณ์ใช่ไหมคะก็คือนำกกเนี่ยมาทอเป็นเสื่อจันทบูรณ์และก็มีธรรมชาติรอบๆนะคะลายล้อมด้วยธรรมชาติก็คือสมบูรณ์ธรรมชาตินั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะ King Taksin Monument is in Chanthaburi because he feed Chanthaburi นะคะ King Taksin Monument
King Taksin Monument
is in Chanthaburi
is in Chanthaburi
because
because
he feed Chanthaburi.
He feed Chanthaburi.
ก็คืออนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเรามีอยู่ในจังหวัด Chanthaburi ใช่ไหมคะอ่านักเรียนจะเห็นอยู่ตรงไหนเองใกล้โรงเรียนเราไหม
ใกล้
หน้าโรงเรียนเราเองนะคะทำไมถึงต้องมีเพื่อให้เรารำลึกเป็นอนุสรณ์ว่าท่านได้กอบกู้ใช่ไหมอ่าคืนอิสรภาพให้จังหวัดของเรานะคะอ่าเรามาดูเนื้อหาต่อนะคะอ่า The waterfall in Chanthaburi are very beautiful. The famous known ones are Phlio Waterfall and Soi Dao Waterfall. อ่านักเรียนออกเสียงนะคะ The waterfall in Chanthaburi
The waterfall in Chanthaburi
are very beautiful.
Are very beautiful.
The famous known ones
The famous known ones
are Phlio Waterfall
Are Phlio Waterfall
and Soi Dao Waterfall.
And Soi Dao Waterfall.
คือ Chanthaburi เนี่ยมีน้ำตกที่สวยงามมากมายนะคะ แต่ที่มีชื่อเสียงนะคะก็คือหนึ่งในนั้นก็คือมีพลิ้วน้ำตกพลิ้วใช่ไหมคะอ่าแล้วก็มีน้ำตกสอยดาวนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้กันนะคะอ่าดูต่อ Chanthaburi has many kind of fruit such as durian, rambutans, and mangosteen. Chanthaburi has many kind of fruit
Chanthaburi has many kind of fruit
such as
such as
durian,
durian,
rambutan,
rambutan,
and mangosteen.
and mangosteen.
ก็คือ Chanthaburi เนี่ยมีผลไม้มากมายหลายชนิดนะคะอ่าแต่ที่มีชื่อเสียงมากก็คือ
ทุเรียน
เงาะและ
มังคุด
แต่มีมากกว่านี้อีก ใช่ไหมจังหวัดเรายังมีผลไม้มากมาย แต่สามชนิดนี้เป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงมากนะคะอ่าเรามาดูต่อนะอ่า The best pepper in Chanthaburi is grown in Tha Mai district. Repeat after me. The best pepper
The best pepper
in Chanthaburi
in Chanthaburi
is grown in
is grown in
Tha Mai district.
Tha Mai district.
ก็คือพริกไทยนะคะพริกไทยที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะคะจะปลูกในตำบล
ท่าใหม่
ปลูกในตำบลอำเภอท่าใหม่ไม่ใช่ตำบลนะคะอำเภอท่าใหม่นะคะอยู่ในเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัด Chanthaburi นะคะอ่านักเรียนดูอันนี้เลย The gem in Chanthaburi
The gem in Chanthaburi
are the best gem in Thailand
are the best gem in Thailand.
ก็คือนะคะเอ่อเพชรพลอยอัญมณีที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะคะก็คืออยู่ใน Chanthaburi เขาเชื่อว่า Chanthaburi เนี่ยมีเพชรพลอยที่มีชื่อเสียงนะคะติดอันดับโลกเลยนะนักเรียนนะคะเมืองนะคะเมืองแห่งอัญมณีนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะ จันทบูร mat are beautiful local product อ่ะนักเรียนดูนะ จันทบูร mat
จันทบูร mats
are beautiful
are beautiful
local products
local products.
อ่ะเสื่อจันทบูรเนี่ยเป็นเสื่อที่สวยงามนะคะ เป็นสินค้าพื้นเมืองของ Chanthaburi นะ เสื่อเนี่ยปกติเราเป็นไงปูนั่งใช่ไหมอ่ะแล้วทำอย่างอื่นได้ไหมเดี๋ยวนี้เสื่อเอามาทำอะไรได้อีกนักเรียนฮะอ่ะปูนอนปูนั่งแล้วอะไรอีกหืมเคยเห็นเสื่อเขามาทำอะไรอีกหืมฮะฮะอะไรนะคะอ่ะก็ปูอยู่ในเคสเดียวกันปูนั่งปูนอนปูขายของเสื่อเดี๋ยวนี้เอามาประดิษฐ์ทำอะไรตั้งหลายอย่างนักเรียนเออกระเป๋าเก่งมาก กระเป๋าจานเคยเห็นที่รองอ่าที่รองเวลาเขากินข้าวไหมอ่ารองจานรองแก้วนะคะทำกระเป๋าทำกล่องดินสอทำพวงกุญแจได้หมดเลยนะคะ เสื่อไม่ได้แค่ปูนั่งอย่างเดียวเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะคะอ่ะนักเรียนดู Chanthaburi has a lot of beautiful beach นะคะ Chanthaburi
Chanthaburi
has a lot of
has a lot of
beautiful beach
beautiful beach.
ก็คือ Chanthaburi เนี่ยมีหาดทรายนะคะ ชายหาดที่สวยงามนะคะ มีมากมายเลยนะคะ Chanthaburi has a lot of delicious seafood. Chanthaburi
Chanthaburi
has a lot of
has a lot of
delicious seafood.
Delicious seafood.
Chanthaburi เนี่ยมีอาหารอะไรคะซีฟู้ดเอออาหารทะ ที่อร่อยมากมายเลยนะคะ มีอาหารทะเลนะคะ King ตากสิน fought to free Chanthaburi อ่ะ King ตากสิน
King ตากสิน
fought to free
Fought to free
Chanthaburi
Chanthaburi
ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะท่านทรงต่อสู้เพื่อกอบกู้อิสรภาพเอกราชให้ Chanthaburi นะคะอ่ะอันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดนะนักเรียนได้อ่านนะครูได้แนะนำไปแล้วพอจะเข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่านะนะและด้านหลังนะคะจะมีนะจะมีคำศัพท์ให้นะคะเดี๋ยวนักเรียนศึกษาได้นะคะจะมีเหมือนที่ครูสอนไปแล้วแล้วก็มีเพิ่มเติมนะเดี๋ยวครูจะแจกหนังสือเนี่ยเป็นกลุ่มนะคะให้นักเรียนศึกษากันนะคะอ่ากลุ่มนะคะสามเล่มนะคะสามแจกเพื่อนนะคะกลุ่มละเล่มนะอ่ะค่ะนักเรียนหยิบไปศึกษาได้เลยนะคะหยิบไปศึกษาได้เลยเปิดศึกษาได้เลยคำไหนหนูไม่แน่ใจก็นะคะอ่ะลองเปิดดูซิอ่าอ่ะใครสงสัยยกมือขึ้นถามเลยค่ะใครสงสัยยกมือขึ้นถามเลยเอออ่ะลองดูสิลูกอ่ะลองดูอันนี้เป็นคำศัพท์อ่าอ่าอ่ะลองอ่านลองอ่านให้เวลาอ่านอ่ะใครสงสัยยกมือถามครูได้นะคะครูจะเดินไปที่กลุ่มนะใครสงสัยยกมือถามได้นะคะ อ่ะลองดูซิ Local.
Local.
อ่าว่าไงลูก อ่า ไหนลูก Famous อ่า famous แปลว่ามีชื่อเสียงนะคะอ่าว่าไงลูก คะ Bamboo อะไร bamboo can เงาะเออเงาะอ่านะตอนนี้ใกล้หมดชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวนักเรียนอ่านต่อได้นะคะ เดี๋ยวตอนพักกลางวันทำต่อตอนนี้ครูมี activity นะคะ ก็คือกิจกรรมแบบฝึกหัดนะ ให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทำเดี๋ยวครูจะแจกให้กลุ่มละชุดนะ ให้นักเรียนหาเวลาว่างทำอ่านัดส่งวันพรุ่งนี้นะคะอ่าทำเป็นกลุ่มนะ เป็นคะแนนกลุ่มนะ เอาหนังสือไว้กับกลุ่มนักเรียนเลย แล้วพักกลางวันหรือหลังเลิกเรียนเนี่ยเรามาช่วยกันทำดีไหมอ่า เดี๋ยวส่งพรุ่งนี้นะคะอ่ะส่งพรุ่งนี้นะคะ กลุ่มละชุดนะคะ ให้นักเรียนนะคะไปช่วยกันคิดนะอ่าเดี๋ยวเพื่อนแจกให้อ่าลองเอาไปดูพอจะทำได้ไหมอ่าลองเอาไปดูพอจะทำได้ไหมนะอ่ายากไหมอ่าลองเปิดดูนะคะอ่ะตอนแรกตอนแรกจะเป็น match match ก็คือจับคู่นะคะ จับคู่ก็คือเขาจะมีประโยคภาษาอังกฤษมาให้ และนักเรียนคิดว่าประโยคที่เขาพูดเนี่ยตรงกับสโลแกนว่าอะไร ก็คือตรงกับคำขวัญจังหวัด Chanthaburi ว่าอะไรอ่ะต่อไปอีกตอนหนึ่งนะคะอ่ะหนูลองเปิดไปอีกตอนหนึ่งสิลูกอ่ะอีกตอนหนึ่งเป็นการตอบคำถามนะเขาจะถามคำถามแล้วให้เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เราอ่านนั่นแหละนะคะ โอเคไหมเนาะมีสองตอนนะคะอ่ะตอนนี้มีใครจะสงสัยถามครูไหมมีไหมคะอันนี้ครูจะให้ทำเป็น homework นะนะอ่ะถ้าไม่มีชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ See you again tomorrow เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะอ่ะ bye อ่ะ bye อ่ะลองทำดูปรึกษากัน